สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกลำดวนมาแนะนำนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ จากปลายริบบิ้นนะคะ มาวัดถึงตรงรอยที่เราจะพับนะคะ สิบเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับลงไปเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เป็นฐานค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สองค่ะ คล้องเส้นที่หนึ่งลงไปนะคะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอค่ะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองลงไป เส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อไปนะคะ สอดมาจาก ทางซ้ายนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะแล้วก็ดึงตัวเองให้กว้างๆนะคะ แล้วก็รวบปลายหางของเส้นที่สามนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญลงไปค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราสอดไปที่ซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราก็สอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จากขวามือเออจากซ้ายมือนะคะ เราจะสอดมานะคะ ที่ขวามือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เส้นสั้นนะคะ เราจะสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นสั้นนะคะ เราจะสอดมานะคะ จากขวานะคะ เราก็สอดมาที่ซ้ายนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากซ้ายมือเราก็สอดไปทางขวามือค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นเพื่อสอดลงไปนะคะ ที่เส้นของฐานนะคะ แล้วดึงให้กระชับนะคะ ให้เป็นรูปกลวยอย่างนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงกลางตรงเส้นนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่เส้นของฐานค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ สอดลงไปที่เส้นของฐานนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะได้ทั้งหมดสี่มุมแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะแม่เหมียวเริ่มทำจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้น จับริบบิ้นนะคะเราจับที่ปลายริบบิ้น จับริบบิ้นนะคะบิดมาทางขวามือจับที่ปลายของริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง เราจับที่ปลายของริบบิ้นนะคะไปสอด ไปสอดตรง เส้นนี้นะคะสอดตรงกลวย ของเส้นที่เราทำนะคะสอดลงมาเลยนะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างแล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นต่อไปค่ะจับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างแล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานปลายริบบิ้นจะออกตรงกลวยนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะจับปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่างจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปตรงกลวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เส้น เส้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นจากขวามือเราก็สอดไปที่ซ้ายมือ เส้นต่อไปนะคะจากข้างล่างเราก็สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นจากทางซ้ายนะคะสอดมาที่ขวามือ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามแม่เหมียวดูกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องปอด้วยด้วยนะคะแล้ว เราก็จะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำทุกๆวันนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ